อ๋อ
เจริญพรคุณโยมทั้งสอง
ตายแล้ว
อาตมาก็ขอให้โยมทั้งสองมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน รวมทั้งชีวิตครอบครัวด้วยช่วงหน้า ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ในหน้าที่การงาน
ในหน้าที่การงาน
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลนาน
สาธุ อาตมาก็ขออนุโมทนาบุญนะเป็นบุญเป็นกุศล สาธุ
สวัสดีครับ อร่อยเด็ดเข็ดดอยนะครับผม
เช้ามากๆ
เช้ามากออกจากออฟฟิศมาตีห้าครึ่งเพื่อที่จะมา
กิน
ร้านข้าวต้มเลือดหมูพยายามมาแล้วครั้งหนึ่งแต่มาไม่ทัน
จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเราวางแผนจะไปอีกร้านหนึ่งนะคะ
ร้านชื่อว่า
ร้านชื่อว่าอะไรนะ
ต้มเลือดหมูแชล่ม
ต้มเลือดหมูชั้นแรมเขาบอกว่าหมดหมดทุกเมนู
ครั้งที่แล้วอ่ะ เจ็ดโมงเจ็ดโมงนิดๆคือหมดแล้ว
รายการนี้เป็นความสามารถของลิ้นพวกเราสองคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม อร่อยเด็ดเข็ดดอยเด็ดเข็ดดอยอยู่ที่ไหนจะตามไปชิมแซ่บแค่ไหนจะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป ต้องไปชิมให้รู้อร่อยเด็ดเข็ดดอยเด็ดเข็ดดอย
ใส่บาตรเสร็จแล้วนะเราก็มาร้านต้มเลือดหมูชะแลมชะแลม
ชะแลม ชะแลมนิมิตนี่คือถนนอะไร
ถนนชะแลมนิมิต
เราขับรถมาเราไม่รู้เลยเหรอ มันอยู่ตรงไหนตามแต่ Google Map เหรอ
เราตามแต่ Google Map นะวันนี้ เพราะว่าเช้าขนาดนี้อยู่แถวพระรามสามแต่เป็นร้านที่แบบเหมือนจะเก่าแก่นะแล้วก็
เรามีความพยายามในการมาแล้วรอบหนึ่งซึ่งมันเฟล ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเรามากันใหม่ วันนี้เราก็เลยออกจากออฟฟิศกันตีห้าครึ่ง
ตีห้าครึ่งตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสี่สิบคือตะกี้เนี้ยคือเราเขียนเมนูไปก็เลยถามเขาว่าเก้าอย่างเนี้ยจะหมดไหมเขาบอกว่าตอนนี้ไม่หมด แต่ไม่รู้จะหมดหรือเปล่าเพราะว่าไอ้ปึ้งก่อนหน้าเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างก็ไม่รู้ซึ่งถ้าเหลือสามอย่างวันพรุ่งนี้จะมาใหม่ตอนตีสองตอนตีสอง
กว่าจะถึงคิวเราอะ ขอดูหน่อยได้ไหม มันมีอะไร อะไรอะไข่ตุ๋นข้าวอบหนำเลียบมะระมะระกระดูกหมู เยื่อไผ่ตุ๋นยาจีน เต้าหู้ไข่สาหร่ายหมูสับโจ๊ก ต้มเลือดหมู เกาเหลาหมูกรอบหมูเด้ง
จริงๆเขาเปิดหกโมงเช้าถึงเที่ยงนะแต่ไม่รู้จะเปิดถึงเที่ยงทำไมเพราะว่าประมาณแปดโมงอ่ะหมดเกลี้ยง
เปิดหกโมง แต่ลูกค้ามารอตีห้าครึ่ง
นะเรากำลังออกจากออฟฟิศเขามานั่งรอแล้วอ่ะ เท่าที่ดูนะที่คนดูสั่งๆเยอะๆนะคือจะเป็น station ของพวกตุ๋นทั้งหลาย
ขอปลาห้า โอ้จะมีไหมเนี่ย
ดีมสั่งอย่างละหนึ่งเหรอ เอาอย่างละสิบเลยไหม
ก็ได้
เราพยายามมาหลายรอบแล้วมึง
เอาไหมพี่รู้ปากกาอยู่ตรงนั้น
เรายังไม่รู้เลยว่าเด็ดหรือดอย
ไม่รู้อะแต่คนเยอะขนาดเนี้ยดอยก็ขอซื้อกลับหน่อยเถอะ
ยังไม่มาใช่ไหม
เทไปก่อนเดี๋ยวหมด
ไม่อยากคุยกับเขาเลยอะลูกค้าเขาเยอะอะมันดูวุ่นวายอะนี่ไงกระเพาะปลาโอ้ยเจอแล้วหนึ่งสรุปมีนะกระเพาะปลาแต่มีแค่สี่ แล้วตอนนี้ก็หมดแล้ว แสดงว่า เราไม่ได้แล้ว อันนี้ขายอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอ
ขายอย่างนี้ทุกวันค่ะช่วงนี้ก็ขายดีค่ะพอดีเพราะว่ามีคนลงรีวิวไว้
อ๋อแล้วปกติไม่ได้ดีขนาดนี้หรือมันก็ดีอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร
ดีค่ะแต่ว่าคือมันก็ดีขึ้น
คือที่เนี่ยเปิดมานานมากแล้วฮะรู้แต่ว่าสมัยก่อนเขาไม่ได้อยู่ที่นี่เขาอยู่อีกที่หนึ่งเขาย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วลูกค้าเก่าๆเขาก็ตามมา
อ๋อไข่ตุ๋นนะสามสิบกลับบ้านสามสิบห้าข้าวอบน้ำเลียบสามสิบห้าแต่ถ้าเป็นซุปต่างๆมันเริ่มต้นที่สี่สิบห้าแพงที่สุดของเขาอ่ะคืออยู่ที่ประมาณห้าสิบบาท
ก็คือระหว่างสามสิบห้าถึงห้าสิบบาท
ใช่
คือเราสั่งทุกอย่างห้า
ทุกอย่างห้า
แต่ว่าเราชิมที่นี่หนึ่งอย่างละหนึ่ง
ใช่
แล้วเรา
เอา
กลับบ้านอย่างละสี่
ใช่
อร่อยไม่อร่อยไม่รู้
ไม่รู้
แต่
มันคือชนะแล้วคือชนะ
ชนะชนะแค่นี้
รู้สึกชนะไหม
แค่นี้ก็รู้สึกประสบความสำเร็จมีอะไรที่ไม่ได้สั่งไหมครับแล้วแบบ
มะนาวไหมเอาฟักมะนาวน่องไก่ไหม
เอาครับ
อะไรที่หนูไม่ได้สั่งอะค่ะเอามาได้เลย เราโชคดีเพราะตอนแรกเรากำลังลุ้นอยู่ว่าเราจะได้กินครบเปล่าตอนนี้มีอย่างเดียวที่เราไม่ได้กินก็คือกระเพาะปลาตุ๋นยาจีน
เพราะว่าหมดแล้ว
เพราะว่าหมดแล้ว ตอนนี้กลิ่นเตะจมูกมากคือสิ่งนี้มะนาวดองล้านเปอร์เซ็นต์แม่จ๋าเอาอะไรมาให้เอ่ย
ผนัง
ไข่ตุ๋นกับข้าวอบต้องทานตอนร้อนๆนะคะถึงจะอร่อย
โอเคงั้นกินเลย
อันนี้ข้าวอบใช่ไหมครับ
ไข่ตุ๋นเขามีอะไรอุ๊ย
โอ้โหมันเป็นน้ำน้ำ
นี้ยังไม่ได้สั่งทานเป็นไหมคะ
ว้าย
ดอกไม้จีน
ดอกไม้จีนได้เลยครับ
หนูตื่นเต้นหนูกินแล้วหนึ่งคือในไข่ตุ๋นก็จะมีเห็ดมีไข่แล้วก็มีหมูเด้งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อู้ ยอด
ว้าว
เห็นได้เลยว่าไข่ตุ๋นเป็นไข่ตุ๋นที่น้ำซุปเยอะมาก
เป็นไข่ตุ๋นแบบซุปๆร้อนนะบอกก่อน อร่อยมาก
กระเทียมเจียว
เป็นไข่ตุ๋นนี่มันเป็นไข่ไม่ได้กรอบเป็นก้อนนะ
feel คล้ายๆไข่ตุ๋น ญี่ปุ่นอ่ะ
เออ texture นะ
เออความรู้สึกเนี่ยมันเด้งๆรสชาติอ่ะกระเทียมเจียวไม่ไม่ญี่ปุ่น
สดชื่น
ถ้าไม่สบายอ่ะ
ดีมาก
ดีมาก
สามสิบบาทอ่ะได้
เด็ดอุ้ยไข่ตุ๋นดีมากเนี่ยจริงๆอ่ะแค่ตักน้ำซุปดื่มกิน
เหมือนกินซุปอันเนี้ยเด็ด
ตรงนี้ก็เด็ดละอ้าวน้ำเลียบน้ำเลียบข้าวอบน้ำเลียบ นี่ หอม
อืมกลิ่นหอมมาก อืม อร่อยมากอร่อยมาก
จริงเหรอ
อร่อย มันคือหมูหนำเลียบที่ไม่กี้งกหนำเลียบอ่ะ
เข้มข้นหนำเลียบเยอะมากมัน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 เข้มข้น
แล้วกลิ่นมันคือแบบพริกไทยกลิ่นหนำเลียบแล้วก็เค็มเค็มอุ้ยอร่อยมากโลเอ้ย โล เป็นไง
ก็อร่อย
เออ
อร่อยมาก
หนำเลียบมันเคลือบ
เออ
เคลือบเออ
หนำเลียบมันเต็ม
ใช่เหมือนเขาเอาหมูไปผัดหนำเลียบแล้วเขามาโปะข้าวแล้วมานึ่งอีกที
สามสิบห้าบาท
เด็ด
อันนี้เป็นหนำเลียบที่เด็ดที่สุดตั้งแต่กินมาเด็ด
เออใช่
เด็ดมากหนำเลียบ ไปต่ออุ้ยนี่ก็สาหร่ายแล้วกัน
โอ้
อันนี้โอ้โห
โอ้โห น้ำพริกน้ำปลา คือดูดีมากดู
เอาไอเนี้ยมาราดข้าวเปล่า
เนี่ยอย่างนี้โปะไว้อย่างนี้ก่อน
ขอชิมน้ำซุปอันนี้หน่อยนะน้ำซุป
สาหร่าย
อืม
น้ำซุปคล้ายๆเต้าหู้ป่ะ
ซุปคล้ายเต้าหู้
แต่ว่ามีสาหร่าย
แต่มีกลิ่นสาหร่ายหนูว่าอันเนี้ยมันอยู่ที่คนชอบละ
อร่อย
น้ำซุปมันอร่อยมาก
คือน้ำซุปเขาทำดีเหมือนเขาตุ๋นดีแล้วมันใส
หนูอยากทำน้ำซุปเป็นแค่นี้เลยแล้วเอาไปกินได้กับทุกอย่างเลยต้มมาเบสเดียวกันแต่มาปรุงแบบแต่ละถ้วยอ่ะให้มันรสชาติของแต่ละอันไม่เหมือนกันนะ
ที่ยากมันก็คือน้ำซุปนี่แหละ
ไหนขออันนี้ดิดิเยื่อไผ่อู้ อุ้ยเยื่อไผ่อันนี้ดีพี่ไก่ดูนี่
เยื่อไผ่ที่โครงหมูตุ๋น
อุ้ยดี
อ้าวลอง
อืม
ของดี
ดีมาก
โหดีมาก
อันนี้ดี
อันเนี้ย
มาก
ได้กลิ่นของกระดูกหมู
เออ
เยื่อไผ่อ่ะ ชอบตรงที่แบบมันเหมือนฟองน้ำอ่ะ
โอ้ my god
นึกออกไหมเยื่อไผ่มันเหมือนฟองน้ำมันดูดน้ำเอาไว้อ่ะ
โอ้โหปุ๊บอันนี้ดีมากอร่อยมาก เด็ด อันนี้หนูว่ามันอยู่ที่คนชอบแล้ว
ขอรีวิวหมูก่อนดิ
รู้หนูกินหมูไปแล้วพี่กายเอาเอามาแล้วดูดเลยดูดอย่างนี้ได้เลยอ่ะ
นี่ โอ้โห
ดีมากรัชนนท์ ดีมาก
โอ้โหอร่อยเด็ด
เด็ด ขออันนี้หน่อยได้ไหม
เข้าใจแล้วว่าทำไมคนมาแต่เช้า
อันนี้อะไรอ่ะ
ดอกไม้จีนเราอ่ะไม่ได้สั่งอันนี้แม่บอกว่า
โอ้โห
อยากให้ลองต้อง
เหมือนซุปอื่นไหม
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราชิมจากน้ำซุปก่อน ไม่เหมือนกัน
อืมไม่เหมือน
ครึ่งครึ่งระวัง หน่อไม้อ่ะ
เออ
อร่อย feel หน่อไม้แต่กลิ่นไม่แรงเท่าหน่อไม้
อร่อยมันมีกลิ่นเฉพาะของมันเลย
ใช่ใช่เหมือนคล้ายๆหน่อไม้เลยอ่ะ
ซุปเขาอร่อยทุกอันอยู่ที่แค่ว่าเราอ่ะอยากได้รสชาติของผักชนิดไหน
อืม เชื่อว่าน้ำซุปเดียวกันอะ
ใช่
แต่เวลามันเอามาผสมอะมันต่างกันหมดเลย
มากจริงๆ
เออ
ดูอันนี้ดิ นี้มะระ
มะระซี่โครงหมูพออันเนี้ยน้ำซุปมันคล้ายๆกับหน่อไม้เพราะมันเป็นดอกไม้จีนพอมันเป็นอันนี้เสร็จปุ๊บมันก็เป็นกลิ่นเยื่อไผ่พอเป็นอันนี้ก็มะระอีกดิ
แต่ไม่ขม ไม่ขม
ไม่
กลิ่นมะระแบบปลายๆแบบ
อ่ะถ้าเป็นพี่ไก่พี่ไก่ไม่ค่อยชอบ
อ๋อเธอชอบขมขมเหรอ
เอออันเนี้ยเขาทำดีครั้งเดียว
แต่กินมะระแล้วขมแต่กินได้มันไม่ได้ขมขนาดนั้น
แต่
อร่อยมากอร่อยทุกอย่าง
อร่อยอร่อยอร่อยน้ำซุปแม่น้ำน้ำน้ำซุปทุกอันเนี่ยมันมาจากหม้อเดียวกันใช่ไหม
ใช่
เออแต่พอมัน ใส่ผักไม่เหมือนคนละรสชาติเลย
จะคนละรสชาติใช่
แม่มีน้ำซุปแบบที่ยังไม่ได้ใส่อะไรไหมผมขอถ้วยเล็กๆอันหนึ่งได้ไหม
มันเป็นกระดูกหมูไง
กระดูกหมูใช่ไหมครับ
ใช่มันเป็นกระดูกหมูมีแต่กระดูกหมู
อันนี้แม่ ต้มทุกวัน
ใช่ต้มทุกวัน
ต้มตอนกี่โมงครับ
อ่าตอนเย็น
อ๋อเย็นของวันนี้เอ้ยเย็นของวันนี้ขายพรุ่งนี้เช้าใช่ไหม
ใช่ต้องเคี่ยวตอนเย็นใช่ไม่งั้นไม่ทัน
อ๋อ นี่คือน้ำซุป
ซึ่งเป็นน้ำซุปที่ใส่เข้าไปในต้มเลือดหมูป่ะ
น้ำซุปที่ใส่เข้าไปในทุกอันมาจากน้ำซุปนี้อันเดียวก็คือเอากระดูกหมูมาต้ม
แล้ว
เขาก็ต้องใส่เกลือใส่อะไรแหละ แต่น่าจะใส่แค่เกลือ คิดว่า อ๋อยาจีน
อืม
พริกไทยโอ้พริกไทยเยอะเลยอ่ะ
พริกไทย พริกไทยเยอะมากเลยอ่ะ แต่เวลาเอามากินในเนี้ยไม่มีเลย
ไม่น่าเชื่อเวลามันใส่ในนี้รู้สึกไม่เหมือนไม่มีพริกไทยเลยอ่ะ
จริง
ลูกกินไม่ได้อ่ะเนี้ยเออแปลกไหมลูกกินไม่ได้นะอันเนี้ยแต่พวกนี้ถ้าอย่างเงี้ยกินได้
เพราะมันมีรสชาติอื่นใส่เข้าไปมันกลบ
เออ
อร่อย
อร่อย
รู้ว่ารู้ว่ามันมาขนาดนี้พอเอาไปทำอะไรมันก็น่าจะแบบอีกนิดเดียวอ่ะไอ้นั่นน่าจะหัวใจเลย
อืมพี่ไก่เชื่อว่าเมนูมะนาวดองเนี่ยมันเป็นอะไรที่ถ้าชอบคือชอบไม่ชอบคือไม่ชอบเลยคล้ายๆทุเรียน
น้ำเลียบคือมึงควรไปเอาอีกห้า
ดี
มาหนูชิม
แต่จริงๆอ่ะชอบให้มันเข้มข้นกว่านี้ว่ะ
เข้มข้นกว่านี้เหรอหมายถึงกลิ่นมะนาวเข้มข้นกว่านี้เหรอ หนูชิม
มีความมันก็อร่อยมากแล้วแหละดีแล้วนะ
อ
เออืดีแล้ว
ม
ถ้าเป็นถ้าเป็นผมผมชอบอันเนี้ย เข้มข้นกว่านี้แต่วัตถุดิบเขาอะไรเขาดี
อืม หนูไม่ชอบอืม
เด็ด
แต่หนูพูดจริงหนูเคยกินอันนี้ครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้กลิ่นมันแรงกว่านี้เว้ย
มี เออพี่กายชอบอะแรงๆ
แนะนำไม่ต้องสั่งข้าวเปล่าแล้วมานี่สั่งข้าวหนำเลียบ
เออสั่งข้าวหนำเลียบ
ข้าวข้าวหนำเลียบคือ the best
แล้วก็กินอย่างอื่นกับข้าวหนำเลียบ
กินกับซุป อันเนี้ย คือเหงาเลยเช้าเช้าแบบเนี้ย
ก็
หนูแบบรู้สึกว่าเราไม่ต้องปรุงพริกปรุงมะนาวอ่ะกินอันเนี้ยมันสดชื่นมากอ่ะข้าวหนำเลียบนะมาถึงสั่งสิบสิบสิบเอากลับบ้าน อย่างนี้เลย
ทั่วๆไป
ใช่อันเนี้ยเพียๆแบบ
ทั่วๆไปมันอร่อย
มันไม่ได้ไม่อร่อย
มันอร่อย
แต่พอมันเจออันอื่นอร่อยกว่าอันเนี้ย
มันไม่ใช่
คือคือคือสู้ไม่ได้
มันมันไม่ใช่อร่อยกว่าแล้วมันหากินได้ง่ายไง
ต้มเลือดหมูชะแลมตุ๋นชะแลมอะไรสักอย่างหนึ่งจำเอาไว้คำว่าชะแลม เด็ด
ต้มเลือดหมูชะแลม
หนูอ่ะให้จัดอันดับไอ้ตุ๋นแบบเนี้ยไม่มีอันไหนสู้ อะไรนะนักต้มตุ๋นได้นะ
แต่ถ้าเป็นพี่กายนะระหว่างอันนี้กับอันนู้นนะ
ไปนู้น
อันนู้น อันนั้นน่ะมีความรู้สึกว่ามันแบบ
เข้มกว่า
บ้านๆกว่าแต่อันนี้ก็คือแบบ
อร่อยมาก
คือคือถ้าแข่งวิ่งร้อยเมตรก็คือห่างกันประมาณจุดหนึ่งวิอ่ะ
อืมอืมอืมหนูเข้าใจ
มันมันมันใกล้กันมาก
หนูเข้าใจที่นี่ไม่ใช่ไม่อร่อยโคตรเด็ด
โคตรเด็ด
โคตรเด็ดแต่ถ้าเคยกินต้มตุ๋นมาแล้วจะรู้ว่า
ไม่ด้วยบรรยากาศด้วย
รสด้วยบรรยากาศยังไง
มันเห็นหม้อข้างทางแบบตั้งมันคือว้าวอะไรวะเนี่ยมีโต๊ะอยู่แบบเมือง ตรงตึกแถวข้างหลัง
ซุปอะหนูพูดตรงที่เนี่ยซุปเขาจะ
อันนี้ออกจีนกว่า
ใช่
อาม่าอากงจะชอบ
เบาๆอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นอะเป็นซุปที่รสกินเข้าไปแล้วอืม
อืม
อืมอย่างเงี้ยนึกออกปะถึงมันจะเป็นต้มจืดก็เถอะ
อืม
รสชาติมันเต็มไปหมดเลยอะแต่อันเนี้ยมันจะเป็นแบบกิน
สบายสบาย
สบายๆเบา
คือซื้อไปกินเองหรือซื้อไปฝากใครไม่มีใครผิดหวังแน่สัญญาได้เลยล้านเปอร์เซ็นต์อันนี้คือความชอบส่วนตัวหลายๆคนน่าจะอาจจะชอบร้านนี้มากกว่า
ๆล้านเปอร์เซ็นต์
สั่งสามอย่างพี่เอาอะไร
อะไรอะสามอย่างเหรอ
โอ้มามาคนเดียวสั่งได้แค่สามอย่าง
ยากว่ะ
นำเลียบหนึ่งหมูเยื่อไผ่หนึ่งไข่ตุ๋นหนึ่ง
พี่เอาดอกไม้จีนหนึ่งมะระหนึ่งสาหร่ายหนึ่ง
ไม่กินเหรอนำเลียบอะ
ไม่เรามาด้วยกันไงไม่เรามาด้วยกันไง เฮ้ยก็คือกลับมาเป็นโต๊ะนี้เหมือนเดิม <laughs> วันนี้อร่อย เด็ดเข็ดดอยของเรานะครับผมเรามา
ไม่เอาได้ไหมเมื่อกี้ที่พูดอย่าใส่นะเมื่อกี้เอาใหม่ วันนี้อร่อยเด็ดเข็ดด๋อยนะคะ เราแบบเรารู้สึกชนะมาก เรารู้สึกว่าเราได้กิน หลังจากที่เราเฟลมารอบหนึ่งแล้วเราวันนี้ตั้งใจมาเช้าแบบไม่ไหวแล้วอะ
ยามยังไม่ตื่นอ่ะ
เออ
แต่เราก็มาถึงจนได้เรามีที่จอดแต่บอกเลยว่าถ้าใครอยากที่จะมาได้ลองเหมือนเราลองหลายๆเมนูแบบนี้นะคือแนะนำว่ายังไงก็ต้องมาเช้าต้องมาประมาณหกโมงครึ่งอ่ะถ้ามาสายหน่อยมันก็มีไข่ตุ๋นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วมีเยื่อไผ่ตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วก็สาหร่ายตลอดเวลาอยู่แล้ว
ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวัง มีสามเมนูนี้นะที่มีตลอดนะจะมาสายก็กินได้แต่อันอื่นหมด
แต่อันอื่นเนี่ยก็จะค่อยๆหมดไปทางพี่เขาก็ไม่ได้รับจองแบบข้ามคืนอะไรอย่างนี้ต้องมาถึงหน้าร้านแล้วก็เขียนใบอันนี้อย่างเดียวเออเพื่อความแฟร์ของทุกๆคน
ใช่ ดีฝากไว้ด้วยนะคะร้านพี่ชายพูดเลย ตั้งแต่หนู
ต้มเลือดหมูแชล่ม
เออต้มเลือดหมูแฉลม
อืม
ตั้งแต่ไปดูไปดูที่พวกมันตัดอะที่หนูพูดผิดมาหนูรู้สึกว่า
อืม จริงๆตัดมาน้อยมากจริงๆ อี พี นั้นอ่ะ อี พี นั้นอ่ะสองชั่วโมงครึ่ง
ลูกเจ้าของร้านสวยฮะ
อืมเราชอบเลยน่ารักบีมบีมแย่งกับโลอยู่
ผมอยากรู้ว่าไอ้ซุปเยื่อไผ่ที่เขามีแฟนหรือยัง
โอ๊ยตายละ
แม่ แม่ครับน้องน้องเขาอยากรู้ว่าซุปเยื่อไผ่อะครับลูกสาวมีแฟนยังครับ ยังไม่มี
ถามให้แล้วนะทุกคน